สวัสดีครับ วันนี้โลจะพามาดูกับ Mazda 2 ทั้ง 2 เจนนะครับ เจนนี้ปี 2013 กับเจนนี้ปี 2016 นะครับ มาดูกันซิว่าราคาเท่าไหร่ สภาพเป็นยังไง และชอบหรือไม่ชอบแบบไหนอะไรยังไง ไปครับผมมาดูกัน ด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็นเครื่อง 1.3 ส่วนคันนี้นะครับเป็นเจนเก่าปี 2013 จะเป็นเครื่อง 1.5 นะจ๊ะ แล้วก็ทั้ง 2 คันนะครับ ราคาเบาๆมากครับ ไม่เท่าไหร่เอง คันนี้ 249,000 บาท กระเถิบมาหน่อยนะครับผมปีใหม่ขึ้นมาหน่อยอยู่ที่ 329,000 บาท เดี๋ยวผมพาไปดูกันทีละคันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็ด้านหน้าไฟก็จะเป็นไฟแบบตาลูกแก้วเรียบร้อยพร้อมกับไฟตัดหมอกมาให้นะครับ คันนี้ยังไม่ได้ล้างเด้อ แล้วก็สภาพโดยรวมๆครับผมนี่ ถือว่าดีครับ ไม่มีรอย แล้วก็ค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับคันนี้เมื่อเทียบกันกับ 2 คันนี้นะครับ พอเข้าไปข้างในแล้วอ่ะผมชอบว่าคันนี้นั่งได้กว้างกว่านะครับผมเก็บของได้เยอะกว่า ส่วนคันนี้ไม่ต้องพูดถึงเนาะโฉบเฉี่ยวเรียวรถมากนะครับ สภาพแบบหน้าตาสวยงามอร่ามฉ่างมากเวอร์ ทั้ง 2 คันนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ทั้งคู่ครับ สีแดงคันนี้ก็คือสีแดงฉาดมาก แล้วก็หน้าใหม่ครับ เครื่องประหยัดน้ำมันมากนะครับ คันนี้ใส่ไฟซีนอนมาให้ด้วยนะครับ เป็นไฟแต่งมาให้นะครับ ข้างใน Mazda 2 ปี 2013 นะครับ ข้างในอันนี้ยังไม่ได้เก็บล้างนะครับ ก็จะมีเป็นเบาะหนังครับผม เป็นโทนสีครีมครับ เดี๋ยวล้างให้สะอาดเอี่ยมอ่องเลย แล้วก็ตรงกลางคอนโซลนะครับ ก็จะมีความแบบน่ารักกระปุกกระปิกนะครับ มีนูนอยู่ตรงกลางนะครับ สามารถต่อวิทยุ FM CD AUX USB ได้นะครับ แล้วก็คันนี้แถมกล้องมองหน้า เอ้ย กล้องด้านหน้ามาให้นะครับ คันนี้ไมล์อยู่ที่ 137,666 นะครับ ส่วนตัวปี 2016 นะครับ โฉมใหม่หน้าตาใหม่นะครับความห้องภายในห้องโดยสารนะครับ ก็จะดูหรูหราขึ้นมานะครับ ถ้าเกิดเป็นตัว High Connect มันก็จะมีตัวเหมือนอะคริลิกเนาะที่ขึ้นมาบอกระยะทางค่า indicator ต่างๆ ครับผม แล้วก็ตรงนี้นี่นะครับก็จะเป็นหมุนมือนะจ๊ะ โหมดเครื่องเล่นเพลงต่างๆ ให้ความโฉบเฉี่ยว แล้วก็ได้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมกับรีโมทที่เป็นแบบว่า Push Start แล้วนี่ตรงนี้นะครับ พวงมาลัยนี่คันนี้เลย สภาพยังดีอยู่นะครับ ส่วนความกว้างของห้องโดยสารถ้าเทียบกันนะครับ คันนี้จะเล็กกว่า ปี 2013 ตัว 1.3 1.5 นั้นนะครับ แล้วก็ตัวเบาะก็จะเป็นแบบสปอร์ตนะครับ ตัดด้ายแดงต่างๆมาให้ครับ นี่จะเป็นภายในห้องโดยสารของคันปี 2013 นะครับ คันสีขาวนั่นเองนะครับ ราคา 249,000 บาทนะครับ อย่างที่เห็นครับก็จะค่อนข้างที่จะกว้างนั่งสบายกว่านะครับ เดี๋ยวผมไปเทียบให้ดูกับ คันปี 2016 กันนะครับสำหรับคันปี 2016 นะครับ จริงๆ แล้วมันก็ข้างหลังมันก็อาจจะพอๆกันนะครับ ดูอาจจะไม่ได้ค่อยแตกต่างกันมาก แต่ว่าพอนั่งแล้วก็โดยภาพรวมๆนะครับ ก็ชัดเจนกว่านะครับว่าห้องโดยสารจะมีความเล็กลงมานิดนึงตามไซส์ของเครื่องยนต์เนอะอันนี้ก็จะเป็นตัวแบบ Eco Car นะครับ เครื่อง 1.3 ส่วนคันนู้นจะเป็นเครื่อง 1,500โดก็จะเร็วแรงอยู่นะครับ แต่คันนี้เป็นตัว Skyactiv แล้ว เพราะฉะนั้นการประหยัดน้ำมันก็ดี แล้วก็ความเร็วอัตราต่างๆ ก็ดีเช่นเดียวกันครับ แต่ราคาก็จะอยู่ที่ 329,000 บาทนะจ๊ะ ก็สำหรับใครที่ชอบที่ถูกใจนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบกันดูแล้วกันบางคนอาจจะได้อยากได้ราคาที่มันถูกหน่อยนะครับ หรือว่าบางคนอยากได้ที่ปีใหม่หน่อยนะครับสำหรับตัว Mazda 2 ก็จะมีมาให้ทั้ง 2 เจนเลยนะครับ สีขาวปี 2013 แล้วก็สีแดงคันนี้นะครับ ปี 2016 นะครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ 329,000 บาท ส่วนราคาสีขาวคันด้านหลังของผมเมื่อกี้นะครับ ปี 2013 ราคาอยู่ที่ 249,000 บาทนะครับ ผ่อนสบายๆ อย่างแน่นอน สนใจก็ทักกันมาได้นะครับ โทรหาโลได้เลยครับ 0633629154 หรือโทรมาที่ 0950304555 นะครับ เสรีไทยยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้โลต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย